โย่แล้วสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันอีกแล้วนะทุกผู้ชมนะวันนี้เราอยู่กันในเกม carx Street กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาว่าเอา Evolution ของเราเนี่ยมาตบบอสกันนะท่านผู้ชมนะหลายคนบอกเฮ้ยพี่ขับรถรุ่นอะไรวะ Evo นะครับต้องบอกว่า Evo <laughs> Evo Class 1ตัวตรึงนะคนดูนะเชดเอาว่าก็มาดิครับ เอ้ยโคตรหนาโคตรตรึงคนดูเอาดิ เราจะมาแบบว่า ขับตบบอสกันสักหน่อยนะคนดูนะ เย้เดี๋ยวไปจอดถ่ายรูปก่อน จอดถ่ายรูปแบบสวยๆตึงๆสักหน่อย ถอยหลังหน่อยครับ โอเคฟึบ นี่เอาว่า โอ้ยภาพแม่งเบลอจัดเลย <laughs> ถอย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  ออกหน้าฟึบหยุด ถ่ายรูปให้ทุกคนดูนะครับว่าพี่โค้กตึงขนาดไหนอีโวพี่โค้กอะโคตรตรึงโคตรตรึงคนดูวู้นะฮะวันนี้เราจะมาคับให้ดูนะครับหลายคนถามว่าพี่เอ้ยพี่ใช้มือถืออะไรวะมือถือ gaming phone อะไรไอ้มือถืออะไรทำไมมันแรงแท้ท่านผู้ชมนะพี่ก็ใช้มือถือในส่วนของ Lenovo Legion Phone 2 นะท่านผู้ชมนะเป็นgaming phone นะครับท่านผู้ชมนะเป็น Snapdragon 888 RAM 16 GB ROM 512 นะท่านผู้ชมนะ ไปซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะว้าวมาเราจะมาโต๊ะบอสโชว์สักหน่อย เอ้ยมาดิ แล้ววู้บอสคัสหนึ่งนะท่านผู้ชมนะนี่ผมมาตบบอสคัสหนึ่ง เย้ โกตรึงโกตรึง ไล่ว้าว เอาว่าคนดูหลายคนบอกว่าพี่โค้กแต่งยังไงมาว่าทำไมมันคุมมันดูคุมง่ายจังรถพี่มันคลาสหนึ่งนะท่านผู้ชมนะคือรถเอาถังใหญ่มาใส่แล้วก็เอาเครื่องออกหมดเลยนะครับ เอาไม่ใช่เอาเครื่องออกเอาไอ้อะไรนะพวกของแต่งออกให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะเหลือเป็นแบบคลาสหนึ่งปกตินะครับแล้วก็ใส่เทอร์โบใหม่นะครับเป็นเทอร์โบถูกสุดอะคนดูเพื่อให้
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
มันรถมันลงคลาสนะครับเหลือแค่คลาสหนึ่งนะแล้วก็แต่งพวกควบคุมดีๆนะครับ suspension อะไรพวกยางก็เติมยางต้องเติมแข็งนะท่านผู้ชมนะแล้วก็อย่าโหลดต่ำเกินไปนะครับถ้าโหลดต่ำมันพลิกได้ง่ายนะครับ เอาจริงๆอะโหลดต่ำอะในชีวิตจริงอะมันพลิกยากนะแต่ไอคันนี้มันขับเคลื่อน4ล้อไงถ้าโหลดต่ำมากๆอะมันขึ้นฟุตบาทนิดนึงหรือว่าเลี้ยวโค้งเนี่ยนะครับมันจะปัดนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ downforce ผมค่อนข้างที่จะปรับมาดีนะครับท่านผู้ชมนะให้มันติดพื้นหน่อยนะครับ โคตรึงโคตรึงเขาเรียกว่าเกาะพื้นดีๆหน่อย โคตรึงโคตรึงนี่ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกนะถ้าแข่งกับพี่มันเร็วไปน้อง10 ปีเต้าหู้ไกลๆของอิงไง AE 86อะ <laughs> มึงเจอ Evo 9พี่โคตรตึงไงมิซู Evo 9ของผม6 speed นะคนดูนะ6เกียร์นะครับ ผมยังไม่ได้จูนเกียร์นะยังไม่ได้จูนเกียร์เท่าไหร่ นี่วู้ฮู้ เอาว่าได้ 5,000 ชิวๆนะครับนี่ตบบอสผมได้ 5,000 นะแล้วผมก็ไป ย้อนเวลาหาอดีตเนี่ยคนดูนะโคตรึงโคตรึง ตรึงอ่ะโคตรึงมา นี่เราก็จะไปแข่งในต่อนะครับแต่ว่าผมจะทำการแบบว่าไปในส่วนของแต่งรถสักหน่อยนะครับผมจะไปจูนเกียร์ใหม่นะคนดูนะช่วงปลายมันเร่งไม่ค่อยมานะ เดี๋ยวไปจูนเกียร์ใหม่ก่อน มาว่า ผมจะมาที่ transmission นะทุกผู้ชมนะแล้วก็อัปเกรดหน่อยนะครับคลัตช์ผมยังไม่ได้เปลี่ยนคลัตช์นี่ว่า นี่คลัตช์ 20,000 กว่านะผมเปลี่ยนเลยดีไหม เปลี่ยนเลยดีไหมวะคนดู อันนี้เฟืองนะครับอันนี้คลัตช์เหมือนกัน ไอ้ตัวนี้คลัตช์จุดนี้นะครับคลัตช์ดีๆนะ คลัตช์ผมยังใช้สปอร์ตอยู่เลยอ่ะ คลัตช์ racing จะบวกเรตติ้ง5นี่หว่าใส่ตัวนี้ก่อนละกันบวกเรตติ้ง12โอเค โคตึงโคตึงอัปเกรดสักหน่อยนะครับนี่มันจะมี gear shift speed บอกอยู่นะท่านผู้ชม final ผมจะไปปรับสักประมาณเกียร์5นะท่านผู้ชมนะให้มันแบบว่าไอเกียร์4มันชักรอบไวขึ้นหน่อยนะครับ ว่าเกียร์4ชักรอบไวขึ้นหน่อยโอเค นี่แค่นั้นพอนะครับให้มันแบบว่าให้มันทดไวขึ้นนะ yes apply setting นะ นอกนั้นผมก็จะปรับปกติเลยเห็นไหมเนี่ยเครื่องผมว่าไอ้ตรงเนี้ย suspension ผมเนี่ยปรับเป็นแบบElite นะครับ Elite หมดเลยนะฮะแล้วก็ Ultimate นะครับเกือบหมดนะครับแล้วก็ยางเนี่ยยางผมใช้เจ้าตัวนี้ เดี๋ยวดูเปิดให้ดูยางผมใช้หน้า Racing -5 นะจริงๆใส่ Racing +5ได้นี่หว่า Racing +10ได้นี่หว่าเฮ้ยโอ้โอเคอัปเกรดยางได้แล้วโอเคใส่เลย Racing +10ยางใหญ่นะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็แม็กเนี่ยล้อเนี่ยผมใช้ในล้อไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดให้ดู ล้อ Elite นะ ล้อ Elite หน้าเท่าไหร่ ล้อ Elite ขอบ18นะครับหน้า24 245เท่ากันแหละนะถ้าผมปรับถ้าผมไปเอาเนี่ยขึ้นมันก็ได้อยู่นะครับนี่เห็นไหม โคตรตรึงมาเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม Come on man เฮ้ boy เอาว่าพี่โคกแม่งตรึงจัดแน่นอน ปรับมาแล้วนี่ลุยต่อเลยได้ครับ กลัวอะไรจะกลัวอะไร ว้าวเอาว่าพี่โคกแม่งตรึงพี่โคกแม่งตรึง หลายคนมองเอ้ยพี่โคกเล่น gaming phone มันไม่ร้อนเหรอบอกว่าไม่ร้อนนะครับเพราะว่ามันมีระบบระบายความร้อนที่ดีนะเดี๋ยวผมจะ pause ให้ดูนะครับนี่เห็นไหม นี่มันมีพัดลมในตัวนะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าเกมมัน run ได้แค่30เฟรมนะแล้วก็อุณหภูมิเครื่องผมอยู่ที่ประมาณ44นะถ้าต้องบอกเลยนะถ้าแบบว่าไม่ใช่ในส่วนของ gaming phone นี่ไม่มีทางเลยนะครับท่านผู้ชมนะที่แบบว่ามันจะ run ได้ขนาดนี้นะท่านผู้ชมนะไม่มีทางเลยนะครับที่แบบว่าจะเล่นแล้วไม่ร้อนนะท่านผู้ชมนะ เอ้ย ใน gaming phone ผมนี่เล่นเกมนี้นี่ขนาดแค่30เฟรมยัง48องศาอ้าวโอ้โหโอ้มันโอ้มันเกินคนดูดูเถอะบอสมันกวนตีนอย่างนี้เลยคนดู แต่เกมนี้ผมเล่นนานๆประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะมันจะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ48นะท่านผู้ชมนะ เพราะมีพัดลมในตัวนะ ตัวตรึงเข้าตรึงไปเลยดิ มาว่าที่จริงผมควรเอาเครื่องไปเคลือบคาร์บอนด้านหลังนะตัวระบายความร้อนนะ เอ้ยนี่เนี่ยเว้ยการจะเบียดมันให้มันเฉี่ยวรถสักหน่อยนะ โอ้นักเลงพูดตุทะ โรงเรียนพูดหัวหน้า โอ้โอ้โอ้นักเลงเกิน นักเลงเกินติดน็อตเลยเด้ แถวเดียวด้วยผมต้องฉีกมันเลยนะ มันแข่งแค่รอบเดียวนะครับด้านหน้าเป็นเส้นชัยแล้ว มาว่ามาว่ามาว่ามาทั่ว <laughs> เอาดิอะไรเอา ลากูอะไรเอา โคตรึงโคตรึง เฮ้เฮ้แมนชนะแบบชิวๆ โอ้เงิน 5,000 น่ะเข้าเป่ารัวๆเลยว่ะรัวๆนัวๆเลยว่ะ อันนี้ยังเป็นแพดโอ้ยเห็นกล่องเห็นกล่องเห็นกล่องเก็บกล่องสักหน่อยนี่กล่องราคา800เลยนะคุณดูนะ นี่แต่ก่อนตอนช่วงปีใหม่มันจะมีกล่องราคา 3,000 อยู่นะครับอันนี้กล่อง800นะเก็บไว้เก็บไว้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เอ้ยนี่2 ชั่วโมงจะไปเดินทางข้ามเวลาต่อนะคนดู มาว่ามาว่าโคตรตึงเอาอีกรอบหนึ่งเลยละกัน ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งป่าโคตรตึงโคตรตึง เว้ยเจอพวกเปิดประทุนด้วย เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ เปิดประทุนจะโดนพี่เปิดนาเอา <laughs> ว้าวเปิดโลกเปลี่ยนเว้ย Come on man โคตรตึงโคตรตึงมาดิ จืดจืดดืดจืดจืดจืดดืดจืด เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงคนดูเสียงมันดังเกินไปเสียงเกมผมเนี่ย ลดลงสักหน่อย โอเค อย่างนี้แหละพอดี เบรกลงหน่อยนี่โค้งตึงๆโอ้ยอีโวมันโค้งยากนะไอพวกเล่นอีโวเซียนๆน่าจะรู้ดีนะครับคนดูนะพวกขับสี่ครับขับเคลื่อนสี่ล้อนี่มันจะโค้งยากหน่อยพวงมาลัยมันแข็ง โอ้ยนี่แรงเกินแรงเกิน เอาดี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 เบียดเลยเดเบียดเลยเด Come on man ในตัดเดียวเยี่ยวเหนียวเลยเด อ้าวอะไรเอาอะไรเอาแข่ง2 รอบเลยนะคนดูนะ โอ้รอบเดียวก็เหลือแหล่แล้วผมต่อให้เลย5 รอบอะบอกเลยขี่จนน้ำมันหมด <laughs> เอาว่ะเอาว่ะ นี่ perfect line มันบอกว่า มันแดงนะมันแดงผมต้องขับเริ่มขับระวังละผมจะแตะปล่อยแตะปล่อยเอานะครับช่วงที่มันแบบว่าจะเริ่มเข้าโค้งนะ แต่ปล่อยแต่ปล่อยในที่นี้คือแต่ในส่วนของคันเร่งนะครับ ให้มันลดระดับความเร็วลง ที่จริงชะลอก็ได้นะครับแต่
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
ชะลอมันก็เสียอัตราเร่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวตึงโอ้โหปรับ ปรับ4 200ว่ะนี่เป็นไงสับเกียร์ที200อ่ะผมให้มันไวขึ้นนะให้มันสับไวขึ้น นี่ชะลอชะลอแต่ปล่อยแต่ปล่อยนี่โคตรึงโคตรึง turn รอเลยนะท่านผู้ชมนะที่จริงปรับ turn ก็ได้นะปรับ manual turn ได้นะครับ อุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยเสียหลักนิดหน่อยว่ะคนดู แต่ไม่เป็นไรนะครับเราฉีกมันมาไกลนะ <laughs> บอทมันตามไม่ค่อยทันดอกฉีกมาไกลมากคนดู เอาว่ะเอาว่ะมาดิ นี่สี่เรา ผมปรับมาแล้วนะให้มันสับไวขึ้นนะครับคนดู เออตรึงสับห้าได้แล้วน้อง สวย ถือว่าแรงอยู่นะ ต้นผมยังไงก็จัดอยู่แล้วนะครับคันนี้ นี่เดี๋ยวผมจะแตะปล่อยแตะปล่อยแบบเมื่อกี้นี่เลย เอาว่ะเอาว่ะนี่ในตรัสตัวตึง โคตรึงโคตรึงเรียบร้อยครับ พี่โคแม่งตึงจัดเลยว่า เอาว่าเอาว่า มาต่อไปฮะเอาว่าเอาว่าแข่งต่อไปเลยครับ รัวรัวรัวคุยเงินโคตรหนาบอกเลย <coughs> มา let's go let's go โคตรตึงโคตรตึง เนี่ย เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ย easy man เฮ้ยมีรถมา โค้งหน่อยโค้งหน่อยออกซ้ายครับสวย โคตรึงโคตรึงติดในตัดครับยาวๆ เบรกครับเบรกอันนี้แข่ง3รอบแล้วนี่คนดู บอทตึงอยู่นะด่านนี้ผมบอกเลยบอทตึงที่สุดแล้วที่ผมเคยเจอมานะผมพูดเลยความเดียว บอทแม่งตึงจริงด่านเนี้ย เอาว่ะเอาว่ะ ผมก็ไม่ได้กลัวดอกคนดูผมเล่นมันมาหลายรอบละ เบรกหน่อยนี่ตรงเนี้ยต้องระวัง โดนจนได้ โดนกระบะเก่าๆแซงไปจนได้ ไล่เอาไล่เอาเว้ยรถแม่งชอบตัดหน้าอย่างนี้แหละคนดูเนี่ยแหละที่ต้องระวัง ผมจะมาฉีกมันตรงนี้ละ ไล่เลยตอนนี้ เอาดิน้องเอาดิน้อง ตรงนี้ครับ จ้ำเลยแทงลึกนะ นี่มันชนมันชน <laughs> บอกแล้วอย่าน้องถ้าไม่เก่งเท่าพี่อย่ามาแหลมกับพี่เด้อ โคตรึงโคตรึง Long time is lonely ยินดีที่ได้เจอเจ็บปวดโอ้ชนชนชน โอ้ยแม่งเอ้ยพลาดนิดหน่อยว่ะ บังมันหน่อยบังมันหน่อยเออให้มันไถตูดเรา ไถตูดทำความเร็วเราสวย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โค้งนี้แหละแทงใน สวย เราจะกินบอดตรงโค้งเอานะคนดูนะ รถมันเร่งมาดีไว้คันนี้ โอ้ถือว่าแรงอยู่นะไอเนี่ยมันพยายามนั่นมาได้นะครับ แทงในเบรกผมกดเบรกลึกเลยนะคนดู ไว้ติดในตัดครับ โค้งหน้าอันตรายนะรอบหน้าโค้งตรงเนี้ย เนี่ยถ้าวิ่งพลาดนี่คือจบเลยโค้งเนี่ย เออเอาว่าเอาว่านี่นี่นี่โค้งนี่แหละ สวยไม่พลาดครับรอบนี้ติดในตัด โคตรึงโคตรึงเป็นไงล่ะ มีแหลมไหมโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับเจ้าตัวเกม carx Street นะใน รอบนี้นะครับผมก็มาตบบอทให้ดูนะครับแล้วก็เผยสูตรจูนนะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัวEvo 9นะครับ Mitsubishi Evo 9ของผมนะในวิ่งคลาส1ได้นะครับทำยังไงนะฮะก็ อยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับอยู่ที่การฝึกฝนนะครับล้วนๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะอยู่ที่การฝึกฝนด้วยนะครับหลายคนบอกว่าพี่เล่นบนมือถืออะไรก็เล่นบนในมือถือ gaming phone นะท่านผู้ชมนะมันก็จะแบบว่าช่วยให้เราแบบ เขาเรียกว่า เล่นได้ดียิ่งขึ้นนะครับลดอาการกระตุกน้อยลงนะเห็นไหมอุณหภูมิผมก็คุมได้ประมาณ45นะครับ40 45นะฮะประมาณนั้นแหละนะครับเล่นนานๆก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้น้องด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับส่วนใครนะครับต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น RoV PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire Land Diablo Immortal Overwatch 2 Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติม24ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานออนไลน์ Official ถึง 300,000 คนโดยเฉพาะเจ้าตัวเกม Valorant นะครับท่านผู้ชมนะถูกกว่าปกตินะครับ 5-10% เลยนะเติมถูกกว่าปกติ ถูกกว่าเติมในเกมนะครับท่านผู้ชมนะ 5-10% เลยไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปครับส่วนวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดนี้เตือนนะครับพี่โคที่นั่นเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรึงโคตรึงวู้ฮู้
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว